คำนึงคำนึงเออเอา
แต่อะไรอีกอ่ะ อืม อร่อย อร่อย
ยำ <coughs> ยำรวม ยำตีนยำตีน กับแก้มวันนี้ทำยำตีน นี่ตีนใหญ่ตีนอวบหลายตีนเลย <laughs> หลายตีน ใส่ผักหั่นผักไว้ นี่กล่องนี้ใส่ผักเดียวพอ แต่นี่น้ำจิ้มเราง่ายๆที่สุดเลยทีเด็ดเลย ตุ๊กยำแซ่บตุ๊กยำแซ่บ มีโฆษณาแล้ว หมูยอ หั่นไว้แล้วตีนใหญ่ๆของผมหั่นไว้ ง่ายที่สุดเลยนี่เมนูยำเราที่ง่ายที่สุดเลยนะ น้ำยำสำเร็จรูป ลากเลยแบบมีอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมีหมึกกรอบอีกอย่างหนึ่งหมึกกรอบ ยำตีนใส่ตีนไปก่อนใส่ยำไปก่อน
พอแล้วเนี่ย
แล้วก็ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ นี่หมึกกรอบหมึกกรอบแล้วลวกไว้นี่ลวกไปแล้วสุกแล้วลวกแป๊บเดียวพอ นี่ปลา แต่นะ อันนั้นใช่ไหม นี่ ใส่ไปเลย ใส่ตีนเราไว้เลย นี่เด็กคือตีนวันเนี้ย วันนี้ก็อร่อยนะหมึกกรอบ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป ใส่ไปเลยใส่ไปเลย น้ำยำอีกนิดนึงน้ำยำนิดนึง
ใส่ไปหมดนั่นแหละ
เพิ่มความเข้มข้นใส่ไปอีก หมดขวดเลยเดี๋ยวเราซื้อใหม่ เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ เป็นไง ไปยำเรา